อยู่หลากไปกินแสดงว่ามันกินกินลึกเนาะถ้าล่ากขนาดนี้นะ
ครับลักษณะนี้ยี่สกแน่ๆเลย
ดูมือโปรแล้วครับอื้อหือเมื่อกี้ลากลอกไปทั้งเบ็ดทั้งลอกเลยฮะโหลากไปขนาดนี้ก็น่าจะรอดอยู่
ใครได้ปลาเหรอ ทำไมมีเลือดด้วยอ่ะจะได้ปลาปลาเวีย พ่อปลาของใครอ่ะ ใครตกได้อ่ะ
ของเวียนั่นแหละครับ
อ่าเวียหยิบเลย ยกให้ไหนโชว์หน่อยโชว์ผลงานหน่อย
เย้ได้ปลาของเวียแล้ว ปลาของเวียไม่ใช่ปลาน้าเอ๋
นี่ จะทำอะไรกินครับ
เลี้ยง
เอาเอาไปเลี้ยง
เลี้ยง
งั้นเอาปล่อยเลยกันปล่อยเลยไปปล่อยเลย
ไม่จะเลี้ยงในบ้านเวีย
เออ
อย่าไปปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งไปปล่อยนะลูกนะ
คนก็กินปลาเนี่ย
จะไปปล่อย
คนมาตกปลา
ถ่ายรูปหน่อยครับ
ตกไปเลี้ยงให้มากิน
อื้อหือ
มามาเบียร์พี่เบียร์มานะถ่ายรูปให้เร็วมาถ่ายรูปก่อนหนึ่งสองสาม
ปลา
โอ้วันนี้พี่เวียเก็บไปสี่แต้มแล้ววันนี้ฮะ
อีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามสวย
อืม
เก็บไว้ตรงนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไม่ต้องเอาลงไป
อย่าอย่าอย่าเอาลงไป
ไม่ได้
สงสัยจะไปปล่อยจริง
เก็บไว้ตรงนี้
ๆวันนี้เฮ้ย โอ้โห เนี่ยครับไซส์นี้ทั้งนั้นเลยครับยี่สก
คุ้มค่าอาหารแล้วไหมวันนี้
อืม
อืม
อืม ได้ต้มแล้ว
ตอนแรกมาบุญจะบอกทางเอ้ยงานหนึ่งอันซื้อปลาได้ได้สามโลแล้วปลาที่ก็แจกแล้วพี่
ปลาแบบนี้ทำอะไรกิน ปลายี่สกเนี่ยลาบบ่ก้างมันเยอะไหม
เยอะ
โอ้
เดี๋ยวมาเอามาของพี่วีนะมันกินนะติดตรงนี้เลยนะเออแล้วพี่ก็ไม่เคยซื้อปลานี้กินอีกเลยนะมันติดอยู่ในคอตรงนี้นะตรงลูกอ่ะแบบเลือดอ่ะ
อืม
ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยกินปลายี่สุกเลย